สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับมาชี้เป้ากันนะครับคันนี้เป็น หัวจรวดครับรถ ปี 2003 ครับนะเครื่องยนต์นี่เป็นดีเซล 5L ครับนะทำเป็นแนว VIP ครับ ก็เครื่องยังดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับนะ แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับนะด้านหลังนี่เป็นไมโครบัสนะครับ เครื่องเสียงนี่ลั่นๆกันเลยครับเจ้าของบอก แม็กที่ให้มานี่เป็นขอบ 18 นะครับนะยางใหม่ๆครับ สีสวยบางๆครับภายในนี่แนว VIP ครับ เบาะก็มีให้ครบครับ3แถวนะครับนะ ระบบไฟนี่ใช้ได้ครบครับพรบภาษีนี่ปี 66 นะครับนะ เล่มเอกสารพร้อมโอนครับนะราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 198,000 บาทนะครับ 198,000 บาทใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับ นะภายในคันนี้ก็ยังถือว่าดูสะอาดตาใช้ได้นะครับนะ นี่ กว้างๆโล่งๆกันเลยครับคันนี้ ทางไกลนี่ สบายๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะ นี่ผมก็ลงไว้ให้เรียบร้อยครับ แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ